มันก็อย่างที่พูดแหละ ก็คือโยมถือศีลห้าเนี่ย โยมถือศีลห้า แต่ว่าโยมมาเขียนระเบียบข้อหนึ่งข้อสองข้อสามว่าพระต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย โยมเขียนแต่ว่าให้พระทำ มันก็ฟังดูมันก็แปลกๆ อย่างเรียกว่า เหมือนโลงโยมโลงศพ คนทำไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้ทำ พรบใหม่ก็เหมือนกันที่แก้กันเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย สองวันเนี่ย คนทำไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้ทำ ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่าเราก็ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วก็ฟังไว้เป็นความรู้ ก็ขออภัยด้วยว่าเป็นหวัดลงคอมาสี่ห้าหกวันแล้ว ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าโยม
สี่ห้าหกก็
ยี่สิบห้า
แล้วน่ะ
หกวันแล้ว
เขาบอกอะไรวันนี้สี่หกอะ
เออ
สี่ห้าหกเขาบอกอะไรวันนี้
หวัดลงคอแล้วมันพูดแล้วมันไม่ได้อย่างอย่างใจโยมมันงุนงิด เออมันงุนงิดแต่ว่าเราต้องพูดไง ต้องพูดต้องทำหน้าที่ของเรา อ่าตอนนี้ก็ญาติโยมก็อนุญาตให้นอนคุยได้โยม <laughs> นอนคุยได้นะโยมนะ ไม่ต้องเกรงใจ มีหมอนไหม อ่าพระมีหมอนแต่ว่านู่นจะให้เณรตัวมาให้ เป็นเรียกว่าสวัสดีปีใหม่ Happy New Year Happy New Year สวัสดีปีใหม่ คำว่าสวัสดีนี่ของประเทศไทยนะไทยเลยนะสวัสดี ภาษาเรานี่สบายดีนะ ใครไปเทศประเทศประเทศลาวเนี่ยบอกสบายดี เออ เอ้าเราก็สบายดีเนี่ย แต่เป็นคำทักทายโยมนะ Happy New Year เดี๋ยว Good morning Good afternoon Good evening Good up อะไร Good morning สวัสดีตอนเช้า Good afternoon กลางวัน Good evening ตอนเย็น Good night กลางคืน Goodbye บ๊ายบาย <laughs> ก็สวัสดีคำทักทายนะ ก็พอรู้เรื่องบ้าง เพราะว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็ เอ อี ซี นะโยมเนาะ สมาคมเศรษฐกิจอาเซียน มีการเปิดประเทศกัน นะใครใครค้าช้างค้า ใครใครค้าม้าค้านะ แต่ว่าไม่ใช่ม้ายาเสพติดนะโยมนะ ยาเสพติดเนี่ยติดคุกเลย เมื่อเช้าดูข่าวว่าวิสามัญฆาตกรรมไปหนึ่งศพแล้ว ที่เชียงราย มันหงุดหงิดนะโยมนะคนติดยาเนี่ยหงุดหงิด มันฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้นะโยมนะ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้เลยนะโยมใครติดยาบ้ายาม้ายาบ้าเนี่ย โอ้พูดผิดหูไม่ได้นะมันปาดคอตายเลยนะโยม แต่ว่า เราก็ภาวนานะโยมว่าลูกหลานเราอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดเนี่ย อาตมาพยายามทำป้ายไว้นี่นะโยมนะตู้ในกุฏิตรงนู้นเนี่ย บอกให้เณรตู่เปิดไฟก็ไม่เปิดด้วย ขยันไปโรงเรียน ขยันเรียนหนังสือ ไม่ดื้อคุณครูกตัญญูต่อพ่อแม่ไม่ยายเสียยาเสพติดเนี่ย อาตมาเขียนตามกุฏตรงกุฏิไม่หมดเลยเนี่ยเผื่อสอนเด็กวัดด้วย มันจะได้รู้ไง ว่า เรามีหน้าที่อะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเราไม่เขียนไว้เราก็ พูดแล้วพูดอีกปากปากเปียกปากแฉะ มันก็ไม่รู้เรื่องต้องเขียนไว้บ้างอะไรบ้าง ก็ระหว่างที่คอยสี่ทุ่มนะโยมนะสี่ทุ่มอาตมาก็ คุย ไปปกิณกธรรม เดี๋ยวจะให้อาจารย์บุญคงได้พูดกับญาติโยมบ้างเมื่อกี้นี้เห็นว่าจะจบแล้วอ้าว <coughs> เขาว่าตุสาบแล้ว หลวงพ่อเอ๊ะเห็นชักไม่เข้าท่าแล้ว บูรพารัศมิงยังไม่ได้ขึ้นเลยพอจะจบซะแล้ว ก็เลยต้องมาเบรกซะหน่อย วันนี้ก็ เป็นวัน วันเสาร์วันเสาร์ที่สาม